กันกี่โมงเอ่ย8โมงเช้าเลยนะคะต้องบอกว่าโอ้โห FC เนืองแน่นมากๆนะคะวันนี้ค่ะขอต้อนรับค่ะเข้าสู่งานกินปูดูทะเลนะคะครั้งที่ 20 สำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่เคยได้ลองทานปูท้องถิ่นนะคะจากกินปูดูทะเลเนี่ยแวะเข้ามาช็อปเข้ามาชิมกันก่อนได้และแน่นอนไฮไลท์วันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะก็มีน้องไรอันนะคะเดี๋ยวจะมาร่วมนะคะ entertain ค่ะนะคะมอบความสุขความสนุกนะคะให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนั่นเองฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะคะขอให้น้องได้เซ็ตเวทีให้กับน้องนิดหนึ่งรับรองว่าความสนุกเต็มพิกัดแน่นอนรอไหวไหมคะ ขออีก5 นาทีได้ไหม ต้องบอกเลยนะว่าพอน้องไรอันได้ฟังเสียงแบบนี้น่าจะต้องชื่นใจมากๆแน่นอนนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าจ๋านะคะสำหรับใครนะที่บอกว่ายังไม่เคยลองทานนะคะบูธไหนนะคะหรือว่าเป็นเมนูไหนเนี่ยแวะไปได้นะคะก็จะเป็นปูท้องถิ่นนะคะของทางเขตบางขุนเทียนของเรากับปู
สวัส ดีแม่แม่ทั้ง 427 ท่านนะคะ งานกลางวันข้อดีก็คือจะเห็นน้องชัดนะคะ
ทองหลางนะคะก็ถือว่าเป็นปูเนื้อแน่นนะวันนี้นะคะแล้วก็ไฮไลท์ในงานนะคะก็ยังมีซีฟู้ดที่หลากหลายมากๆแล้ววันนี้คือมีความพิเศษมากๆเนาะ FC เยอะแยะเนืองแน่นแน่นขนาดกันแบบนี้เลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะต้องบอกว่านะคะเป็นอีกหนึ่งนักร้องนะคะที่ยอดฮิตในช่วงนี้เลยแล้วก็หลายๆท่านนะคะพี่ๆมานั่งรออันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย8 โมงเช้าเลยเหรอคะแล้วรอที่ไหนคะงานเปิด4 โมงเย็น รอในสวนท่านนี้นะคะมากี่โมงเอ่ย มาเที่ยงร้อนเลยสิคะใช่ไหมนะคะแต่บอกเลยว่าพอเห็นน้องแล้วเดี๋ยวหายร้อนเลยใช่ไหมคะ พิธีกรเหรอคะพิธีกรมา4 โมง
สวัสดีค่ะ
มาพร้อมงานเปิดค่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถนะคะอ่ะสำหรับใครที่บอกว่ามากันสักพักแล้วนะคะก็เดี๋ยวร้อนรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แดดล่มลมตกพอดีเลยต้องบอกว่า feel เหมือนเราอยู่แบบริมทะเล feel เหมือนเราอยู่แบบเอ๊ะเดินอยู่บางแสนหรือเปล่าแต่ว่าขออนุญาตขอบคุณสถานที่กันนิดนึงแล้วกันนะสำหรับตัวศูนย์พักนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2นะคะที่เรามาจัดกิจกรรมดีๆนะคะกับกินปูดูทะเลครั้งที่ 20 แล้วก็วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้เชิญชวนนะคะทางน้องไลอันนะคะไม่หมดหนี้เนาะ200 สมัยเก่งมากนะคะได้มีโอกาสได้มาร่วมแสดงกับเรานะคะเดี๋ยวน้อง recheck นิดนึงแล้วกันเนาะว่าทางด้านหลังเขาพร้อมหรือยังอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเซตอีกนิดนึงไหมคะอ่ะโอเคนะคะยังขอเซตเวทีอีกแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนรอได้ไหมคะ ทางฝั่งนี้นะคะรอได้ไหมเอ่ย เมื่อ มีใครแอบได้ถ่ายรูปบ้างหนูขอแบบ sound check sound เสียงหน่อยว่ามีใครได้แอบมาถ่ายรูปได้ไปกี่รูปคะ เยอะเลยใช่ไหมเวลาเราถ่ายรูปเราไม่ต้องรัวเราไม่ต้องนับเนาะเราเน้นรัวไปก่อนได้กี่รูปเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน คัดทิ้งเลยเหรอคะเสียดายแย่เพราะว่าติดน้องทุกรูปเลยนะจะคัดทิ้งลงคอเหรอคะโอเคค่ะนะคะด้านหลังเราพร้อมแล้วพร้อมกันไหมคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะขอต้อนรับค่ะน้องไรอันนะคะนักร้องนะคะไมค์หมดหนี้200สมัยของเราจ้า ขอเสียงตบมือเลยนะคะตบมือดังๆเลยไม่งั้นน้องบอกว่าขึ้นไม่ไหวไม่มีแรงก้าว นะคะ
รวมเพราะเธอ โชคดี
ฝั่งนี้ย้อนแสงนะ จะมองไม่เห็นต้นต้องไปฝั่งขวาของเวทีนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ